ก็สวัสดีครับวันนี้ตามล่าหา ผึ้งครับวันนี้ผมก็จะมาเอา มิมครับ เป็นมิมเล็ก เดี๋ยววะ หายจังวะ อีตอทุ่มวะ นี่ครับก็เป็นรังมิมนะครับ นี่ก็มาหามิมหาผึ้งครับ ต่อยเจ็บมากเลยนะครับ นี่ครับใส่กาบะขาว น้ำมันเหมือนเอา ง่ายๆครับ นี่ครับ นี่ โอ้ สองตัว อันนี้มันหาย โอ้ หอมก็ครับ โอ้ ผึ้งแตกแล้วปะนะ นี่ครับ หลังผึ้ง นี่ครับ แม่ม ตอนนี้เจ็บจังเลยเจ็บกว่าผึ้งเลย มิม มันนั้น มันหายแฮะ ครับ หังนี้นี่หังละร้อยเด้ ก็ นี่นำ มิมเดือนห้าก็ หวานฮะ เต็ม บ่ได้ ผมบ่ค่อยได้ห้าปานใดมิมก็ได้แต่ ปีนี้นี่ก็พยายามที่จะ หาแล้วก็นำเสนอครับอันเป็นว่าที่ผมบ่เคยได้เว้าได้ อธิบายลงในคลิปนี้ก็ มันก็เป็นสไตล์ของผมอะผมเฮ็ดคลิปแบบนี้นะครับ อยากให้ภาพวิดีโอมันเล่าเรื่องราวนะครับ นี่ก็อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe น้ำคิวแบนด์ด้วยครับ แล้วผมก็เฮ็ดด้วย ใจที่ผมรักนะครับ ผมก็เฮ็ดมาแต่น้อยๆนะแต่บ่ได้อัดคลิปเลยเพิ่งมาทำคลิปได้ 3-4 ปีนี้ครับ ก็อีเฮ็ดให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเด้อครับ ถือว่าโอเคเยอะ อย่าลืมกด Subscribe น้ำคิวแบนด์ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไป กันอีสั่งซื้อก็ผ่านมาใน inbox เลยนะครับ น้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้ง ผึ้งดิน ผึ้งหลวง รังมิ้มซะนะครับ ตัวอ่อนนะ ผมก็พยายามที่จะขายนะครับ ให้ถ้าส่งไปนะครับ อันนี้ผมขายเฉพาะเมืองเลยนี่ก็หลายแล้วครับ ครับ เยอะครับ